สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Phantom Blade ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว ทู ดี เอ อาร์ พี จี นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดทดสอบอยู่เฉพาะ Android ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนตรงเนี้ยเขาจะมีให้เลือกในส่วนของตัวละครด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นชายหญิงเนาะอ่ะลองเลือกดูก่อนนะครับ นี่ อ่ามีตัวอย่างในส่วนของการต่อสู้ให้ดูด้วยนะครับว่ามันใช้ skill อะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับเห็นไหมนี่ประมาณนี้ครับ ภาพเกมจะเป็นแนวนี้นะครับเป็นเอ่อ side scrolling นะครับผมอ่าโอเค ต่อมาครับดูตัวผู้หญิงบ้างปึ๊บนี่ประมาณนี้ เออ ผู้หญิงก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยโว้โว้เข้าท่าเข้าท่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันครับ ก็กดตรงนี้เลยปึ๊บแล้วก็กดตั้งชื่อครับผมอ่าตั้งชื่อตามนี้โอเคอ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด confirm ไปเลยป้าบเข้าไปอ่ะทีนี้ก็เลือกตัวได้แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในตัวเกม เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอลองเล่นก่อนละกันนะครับ ว่าเกมมันจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ผมได้ลองเล่นไปนิดหน่อยละนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ซึ่งก็จะมีเอ่อพวกนี้ครับ เอ็น พี ซี นะให้เรามาคุยได้นะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนของรายละเอียดเมนูด้านล่างเห็นไหมขึ้นมานะครับผมตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะนี่ครับเห็นไหมฮะตรงรถม้านะครับผมแล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ไม่รู้มันจะให้เราทำอะไรนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับในส่วนของเกมนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราแบบเล่นผ่านด่านไปนะครับผมซึ่งตัวด่านเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กด go เข้ามาครับนี่ฮะมันก็จะมีปลดล็อกเปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมฮะดูแผนที่ดิค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับผมก็ลองกดเข้าไปดูตรง story เลยแล้วกันนะครับผมนี่เห็นไหมพอเข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ครับให้เราเข้าไปต่อสู้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด่านเนี่ยจะมีแบบ normal มี hard มีอะไรเงี้ยนะครับคือเพิ่มระดับความยากขึ้นไปนะครับในส่วนของการต่อสู้เราก็จะต้องใช้ energy ด้วยเห็นไหมตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศการต่อสู้เลยกันละกันนะครับมากด start เข้าไปครับผมนี่ภาพเกมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยเกมนี้นะครับลายเส้นโอเคมากๆนะครับผมอ่าจะมีในส่วนของในเรื่องให้เราได้อ่านด้วยนะครับแล้วก็ได้ดูด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมกด skip ข้ามไปเลยอ่านี่ครับมาเวลปึ๊บนี่ดูดิเฮ้ยภาพเกมโอเคแหละสวยนะครับนี่ครับกดต่อสู้กดใช้ skill นะครับผม skill ก็จะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับอืม <coughs> แล้วก็ตัว skill เนี่ยนะครับมันจะมีให้เรากดหลายรอบเหมือนกันเห็นไหมอ่ามันจะขึ้นมาให้เรากดอยู่ครับแบบนี้นะโอเคแล้วก็พวกอ่าในส่วนของ monster เนี่ยมันจะมีแบบ drop ของอะไรต่างๆด้วยนะครับเห็นไหมฮะอ่า drop เงินมาอะไรแบบนี้โอเคปึ๊บมาครับผ่านด่านมาต่อเฮ้ยอันนี้บอสเหรอไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็น mini boss นะตัวนี้ โอเค ตูม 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 จัดไป นี่แน่ นี่แน่ โอเค สวย อึ๊บ อึ๊บ ไม่มีของอื่น drop แล้วเหรอวะ มีแต่ไอ้เจ้าเหรียญเงินอันเนี้ย นี่แน่ นี่แน่ โอเค สวย เรียบร้อยครับ อุ้ย เลือดจะหมดแล้ว โอ้โห ตายละ โอเค กด enter ไปนะครับผม ก็ใช้เราผ่านด่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โอ้ย สำรวจหลายพื้นที่มากเลย อ่ะ ลองตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค อันนี้มาคุยเหรอ อ่ะ ลองดูก่อนนะครับ กดคุยไป โอ้ย ได้ของมาด้วย โอเค แจมครับผม อ่า มันจะเป็นพื้นที่เราสำรวจแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคไป เหมือนจะต้องมีการแบบ อ่า อะไรอ่ะ ค้นหาอะไรสักอย่างด้วยนะเนี่ย เห็นไหม ด่านมันจะยังไม่เปิดด้วยนะครับเนี่ย มันยังล็อกไว้อยู่นะครับ เออ มา อู้ อื้อ ผมจะตายไหม เออ โอเค ตูม โอเค อ่า ปลดล็อกเพิ่มเติม อันนี้ลองดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสนะฮะ นี่ แต่ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย นะ ตอนเนี้ย เออ เรียบร้อย ลองกดดูนะว่าจะคืนชีพได้หรือเปล่า อ่า คืนได้เว้ย กดคืนชีพไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม โอเค อืม skill บางอันเนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งค่าตัวปุ่มนะครับ อืม มันก็เลยยังไม่ได้กดใช้ เออ เนี่ย กดใช้ได้ เออ จะได้ อุ้ย อุ้ย จะตายอีกแล้ว จะตายอีกแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ฟัน ฟันอย่างเดียว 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 ฟันอย่างนี้ก็ได้วะ โอเค บางทีใช้ skill แบบไม่ค่อยโดนอ่ะ มันกระโดดไงดูดิ เห็นไหม ฟัน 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 อื้อ อื้อ โอเค เรียบร้อย สวย อะไรวะเนี่ย สีทองทอง โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็กด enter จริงๆ เราสามารถสำรวจต่อได้อีกนะครับ เหมือนพื้นที่อีกอันนึงผมยังไม่ได้เดินไปสำรวจนะฮะ นี่ได้ของมาด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศตัว gameplay จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ผ่านด่านมา แล้วเราก็จะมาเจอรถม้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอเมนูต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรปลดล็อกอะไรเงี้ย ลองดูตรงนี้สินะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ training นะครับ ก็กดเข้ามาดูเห็นไหมอ่า แล้วก็ไปสตาร์ทเพื่อที่จะทำการเรียนรู้ training ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น story นะครับผม อืม ในส่วนตรงนี้ก็คือ tutorial นะครับผมนี่ฮะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานั่นแหละนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ อืม นะ โอเคนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เอ่อมาดูอันนี้นะครับ นี่มี costume ด้วยนะ แต่ว่าคือกดใส่ไม่ได้นะครับ อืม แค่แบบดูได้เฉย เนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับผม อืม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับผม อ่า อาวุธนะครับ เราสามารถใส่อาวุธได้เห็นไหม อ่า กดใส่ไปเลย นี่แน่ โอเค แล้วก็อันนี้ ปาบเข้าไป ปาบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เออ อันนี้มันล็อกไว้เหรอ ใส่ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องเลเวลสิบนะครับ เขาบอกไว้อยู่เนาะ นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skill นะครับ เราก็สามารถที่จะเอ่ออัปเกรด skill ได้นะ แล้วก็เอาในส่วนของ skill ที่มีขึ้นมาใหม่นะครับ เอามาใส่ในตัวช่องสล็อตนะครับผม นี่เห็นไหม อ่า มันก็จะใส่ได้แล้วนะครับ ส่วน skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำการเอ่ออัพได้นะครับ Quick Upgrade ทีเดียวเลยดิ ปึ๊บ โอ้ มันอัพทีละอันนี้ว่ะ ผมนึกว่ามันจะอัพทีเดียวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แมว แล้วแบบมีจำกัดด้วยเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ อัพอัพไปหมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ อ่า หมดแล้วนะฮะ ในส่วนนี้ก็คือตัวที่อัพ skill เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการไปต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วก็เฮ้ย อันนี้อ่ามีมาใหม่ด้วย ไหนดูซิมันคืออะไร อ่านี่ฮะ ตัวพื้นที่ใหม่เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านค้านะครับผม ถ้าเกิดเรามีเงินตรงนี้เราก็มาซื้อได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเออ นะครับ มาสำรวจมาซื้อได้เลย โอเค อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกเอ่อโลกนะครับผม add พง add เพื่อนอะไรอย่างนี้ นี่ฮะ อ่า มีให้เรามา add เพื่อนได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเออ ก็ไปกด add ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีของมาแจกใช้ปากกดเคลมไปเลย เรียบร้อย delete ไป อ่า แล้วก็อันนี้ครับ มีอะไร เหมือนเป็นข่าวสารใช่ป่ะ โอเค แล้วก็นี้ครับเป็น quest ครับ นี่ เรามากดรับของรางวัลจาก quest ที่เราทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็มากดรับนะ โอเค นี่มีของแจกเยอะทีเดียวนั่นเนี่ย เอ้ย ผมใช้อะไร อ๋อ กดรับใช่ป่ะ <laughs> ตกใจนึกว่า เฮ้ย ซื้ออะไรหรือเปล่าวะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วฮะ แล้วก็เหมือนผมคลับคล้ายคลับคาว่ามันจะมีอะไรอีกนะนะครับ เออ หรือว่าหมดแค่นี้วะ อืม น่าจะเอ่อหมดแค่นี้แหละนะครับผม อ๋อ นี่ไง อีเวนต์ เออ ผมก็ว่าอยู่ว่ามันคลับคล้ายคลับคานะฮะ นี่ครับ ก็จะมีของมาแจกเช่นเดียวกันนะครับ ก็กดรับไปนะครับในส่วนตรงนี้นะ อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบ เออ แล้วก็ตรงนี้ครับ มีเอ่อ summon ด้วยนะ ลองกดดูสิ อ่า ยัง summon ไม่ได้เว้ย <laughs> เออ นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมนะ ใครที่อ่าสนใจอยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมก็ยังมีอะไรอีกที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเค ไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีทุกคนครับผม